อย่างเงี้ยมีหลายที่นะครับท่านใดที่อยู่ในห้องนี้นะครับมีโอกาสมาเที่ยวชัยภูมินะครับก็ทักทายมาครับเดี๋ยวจะเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวทุกฤดูครับครบทั้งปีนะครับก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องผมต้อง อ่าขอบคุณนะครับเมื่อสักครู่นะครับโค้ชอั๋นนะครับคุณชยานันท์โพธิสัยนะครับเป็นผู้ที่ บอกเล่าเรื่องราวของซิมปันสุขให้ผมได้รู้จักกับซิมปันสุข นะครับ ก่อนใครคนแรกนะครับก็ได้ รับรู้จากโค้ชอั๋นเนี่ยนะครับแต่แต่คนที่เป็น upline ก็คือคุณภาสพิรุณบำรุงผลหรือว่าหมอโรจน์ นะครับเรา ทำงานร่วมกันมาหลายบริษัทนะครับเราก็เปลี่ยนกันนะครับสับเปลี่ยนกันคนนั้นเป็น upline บริษัทนี้บริษัทนี้ คนนี้เป็น upline อะไรประมาณนี้เราทำงานร่วมกัน นะครับ ซึ่งผมเองก็ทำธุรกิจเครือข่ายมา มากมายพอสมควรประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างคละเคล้ากันไปมันเป็นเรื่องปกติของคนทำเครือข่ายนะครับมีทั้ง ของจริงและของไม่จริงนะครับบริษัทเครือข่ายของเราเนี่ยส่วนมากมันเปิดมาเพื่อปิดก็มีครับ เปิดมาเพื่อปิดก็คือทำ บริษัทไปสักพักได้เงินแล้วก็ล้มเสียหายตายเสียจากพวกเราไปนะครับก็ก็มีบ้างส่วนบางบริษัทนะครับพอเราทำได้เงินบ้างก็มีการเปลี่ยนแผนนะครับสับขาหลอกทำให้ผู้นำอยู่ไม่ได้อะไรพวกนี้มันก็มีหมดนะครับทีนี้ นะครับเรื่องเครือข่ายเนี่ยมันมัน เข้ามาในเลือดเนื้อมันสามารถเลิกไม่ได้ครับเลิกไม่ได้เลย นะครับตอนแรกก็จะเลิกหลายทีแล้วครับบอกว่าไปไม่ไหวแล้วเราจะหยุดพักพอจะหยุดพัก กลิ่นมันก็หอมหวานคนนั้นคนนี้ มาชวนนะครับมาเล่าเรื่องราวบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับมาเล่าให้เราฟังเราก็รู้นะฟังแป๊บเดียวในแผนการตลาดเนี่ยเราเราสามารถ วิเคราะห์แผนว่ามันเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปไม่ได้อย่างไรเราสามารถอพอวิเคราะห์ได้นะครับระดับหนึ่งนะครับก็ไปไม่ได้นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะผมมีความเชื่อและมีความศรัทธาใน ธุรกิจเครือข่าย เพราะว่าอะไรครับเพราะคนเราทุกคน นะอยู่กับเครือข่ายมาทั้งชีวิต หลายคนนะครับเวลาเราไปไปหาเนี่ยเฮ้ยเนี่ยทำธุรกิจขายตรงหรือเปล่าเครือข่ายหรือเปล่า นะครับผมถามกลับไปว่า คุณน่ะ นะครับ ไม่ชอบเครือข่ายแต่คุณอยู่กับเครือข่ายมาทั้งชีวิต เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเครือข่ายผมผมไม่เชื่อเคยเข้าโลตัสเอ็กเพรสไหมผมถามอุ้ยเข้าทุกวัน นะครับเคยเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นไหมอู้เคยเข้าทุกวันนั่นแหละครับคือเครือข่าย เซเว่นอีเลฟเว่นมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน สาขาทั่วประเทศเราซื้อเราได้อะไรคืนหนูสแตมป์นะครับพอจะเราไปแลกหมดอายุแล้ว นะครับไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นเราอยู่กับเครือข่ายมาตลอด นะครับก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มันติดใจ นะครับก็พอคุณอั๋นนะครับมาเล่าให้ฟัง นะครับ มามาเล่าให้ฟังว่าธุรกิจเครือข่ายตัวนี้นะเป็นการทำซิมโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็น ซิมใหม่นะครับเป็นค่ายน้องใหม่มาให้เราผมก็ศึกษาเรียนรู้ทันทีเลยครับศึกษา นะครับที่จะ ดูแผนการตลาดดูดูแล้วนะครับมัน นะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ก็รีบศึกษา นะครับสมัครนะครับส่งลิงก์มาสมัครเลยครับสมัครเองทำเองอะไรเองศึกษาดูดีชัดใจแน่ใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะห้องคุณกบนะครับผมก็เข้าเรียนรู้ตลอดนะครับเมื่อสองวันก่อนคุณกบนะครับได้ฝากการบ้านนะผมยังจำได้เลยนะฝากการบ้าน เมื่อวานนี้เป็นการบรรยายแผนการตลาดวัน วันก่อนนะฝากการบ้านบอกว่า ทุกคนที่เข้ามาในห้องฝากการบ้านนะว่า ทำไมถึงต้องทำซิมปันสุข ผมจำได้นะผมก็โอ้โหมันมันเยอะนะทำไมต้องทำเนี่ยนะ จริงๆแล้วคำว่าทำไมเนี่ยมันเป็นคำถามที่ เหมือนกับถามตัวเองอะนะครับ เหมือนเหมือนกับ ดูถูกตัวเองอย่างเช่นทำไมเราเกิดมาจน ทำไมเราไม่รวยทำไมพ่อแม่เราถึงจนเนี่ยคำถามตัวเนี้ยมันเหมือนกระดาษเรา ต้องเปลี่ยนคำถามครับต้องว่า ทำอย่างไรเราถึงยังไม่จน เนี่ยต้องใช้คำถามอย่างเนี้ยนะครับมันก็เป็นที่มาของคำถามของคุณกบว่าทำไมเราต้องทำซิมปันสุข มันสามารถวิเคราะห์มาได้อย่างเช่นผมตอบได้เลยว่าสาเหตุที่ผมมาทำซิมปันสุขหนึ่งเลิกเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ มันต้องเล่นนะนะครับมันต้องเติมเงิน นะครับต้องเติมเงินทุกวันเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเติมเงินทุกทุกเดือน นะครับไม่เติมไม่ได้นะครับโทรศัพท์โทรออกไม่ได้เล่นเน็ตไม่ได้ก็ อยู่ไม่ได้แล้วครับงุดงิดโน่นนะต้องต้องเติมนะครับสาเหตุที่ต้องทำก็เพราะ เลิกเล่นโทรศัพท์ไม่ได้แล้วต้องเติมเงินทุกเดือน เติมที่อื่นไม่ได้ตังคืนแต่มาศึกษาที่นี่แล้วเติมแล้วมันได้ตังคืนไงครับ ก็เลยต้องทำซิมปันสุข สอง ผมมองเห็นโอกาส นะมองเห็นโอกาสเลยนะครับว่า เฮ้ยมันเป็นโอกาสของเราโอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสที่เราตามหามาทั้งชีวิตก็ได้ นะครับตามหามาทั้งชีวิตเลยว่าเราอยากจะได้แบบนี้อยากจะ passive income อยากจะมีรายได้อยากจะให้ครอบครัวนะครับ มีความสุขเขาบอกว่ามีความสุขที่แท้จริงต้อง คนเราต้องมีศักยภาพครบสาม สามอย่างนะครับก็คือสุขภาพ นะครับมีเงินแล้วก็มีเวลาเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องเวลาถ้าเรื่องเวลาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มีความสุขเวลาไปสั่งอาหารนะคุณกบนะ อ่าเวลาเราเราจะแตกต่างกับคนที่เขามีศักยภาพคนที่มีศักยภาพเวลาไปสั่งอาหารเนี่ยเขาจะดูเมนูด้านขวามือ เมนูมาวางเนี่ยเขาจะดูด้านขวามือแต่ผมเนี่ยเวลาดูเมนูผมจะดูด้านซ้าย ทำไมต้องดูด้านซ้ายไปดูราคาตัวไหนมันถูกที่สุดในร้าน นะเราเราเราไม่ แต่คนมีศักยภาพเขาจะดูด้านขวารูปอาหารอะไรมันน่าอร่อยที่สุดในร้าน นะมันแตกต่างกันเลยเวลาเข้าห้าง ไปจับเสื้อผ้าเนี่ยคนมีศักยภาพเขาอุ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังเขาจับใส่ตะกร้าเลย แต่ถ้าเราไปนะอุ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังพอเลี้ยวๆเข้าไปไปจับอะไรรู้ไหมครับไปจับใบราคาครับ พันเจ็ดวางเลยครับ <laughs> วางเลยนี่คือศักยภาพเราไม่พอไง นี่แหละครับทุกคนคนเรามันต้อง ครบสามอย่างเลยครับมีเงินมีเวลามีสุขภาพดีนะครับทีนี้ผมมองเห็นโอกาสและผมก็โอกาสที่จะสร้างรายได้นะครับ เพราะว่า ซิมปันสุขของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่จำเป็นที่สุดในชีวิต <laughs> ที่จำเป็นที่สุดในชีวิตนะ ข้าวเนี่ยอดหนึ่งวันได้นะ ข้าวอดหนึ่งวันได้นะแต่โทรศัพท์นี่อดหนึ่งวันนี่ <laughs> ลงแดงแน่ๆนะครับผมถือว่าเป็นสินค้าที่จำเป็นที่สุด นะครับแผนการตลาดเอื้ออำนวย นะแผนการตลาดเอื้ออำนวยทำทำแล้วมันสนุกอะครับทำมันสนุกอย่างอย่างผมทำมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับไปร่วมกับครูอื่นไปร่วมกับหมอโรจน์ไปร่วมกับทีมงานเนี่ยโอ้ขนาดเขาห้ามไม่ให้ จัดประชุมเนี่ย <laughs> เรายังไปแอบจัด ไปแอบจัดแต่ก็ ก็ลุยอ่ะลุยเต็มที่เลยนะครับแผนการตลาดมันเอื้ออำนวยเรามั่นใจในสินค้านะครับเรามั่นใจนะครับผู้นำ เรามั่นใจว่าเราทำแล้วเราจะมีรายได้จริงเนี่ยผมถึงทำ นะครับสิ่งสำคัญ นะครับสิ่งสำคัญเมื่อทำแล้วนะครับเรามีรายได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราสามารถแบ่งปันนะแบ่งปัน ความสุขให้กับทุกคนได้ เข้ากับคอนเซปต์โครงการซิมปันสุขเลยเห็นไหมครับเป็นการส่งต่อความสุขให้คนโน้นคนนี้นะครับเป็นโครงการที่สามารถแบ่งปันเป็นโครงการที่เอื้ออาทรให้กับทุกคน นะครับคนที่เดือดร้อนคนที่ เก็บมาจากที่อื่นเนี่ยมาที่นี่ครับเรายินดีนะครับจะให้ทุกคนกลับมาชีวิตมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับมันแตกต่างกับ อาหารเสริมผมอาหารเสริมเนี่ยพูดหลักๆพูด ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าอาหารหลักณปัจจุบันเนี่ย สถานการณ์ปัจจุบันโควิดนะ อาหารหลักยังไม่มีจะกินเลยถ้าพูดหยาบๆหน่อยนะอาหารหลักยังไม่มีจะแดก แล้วจะไปซื้ออาหารเสริมได้อะไรมากินอ่ะ อันนี้พูดหยาบๆเลยนะ อ่าแต่โทรศัพท์เนี่ย ไม่ได้เลยนะยังไงก็ต้องซื้อยังไงก็ต้องเติม นะครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำไม ผมถึงต้องมาทำซิมปันสุข นะครับอันนี้นี่คือเหตุผลทีนี้นะครับเราพูดกับทีมงานเราทุกคนนะครับว่าเราจะไปพร้อมกันวันนี้ครูอึ่งเมื่อสักครู่โทรหาผมผมรับไม่ได้ครูอึ่งจะขึ้น star วันนี้จะขึ้น star วันนี้สมัครสองวันที่แล้วนะ วันนี้จะขึ้น star นะครับแล้วก็ตามมาของทีมสายของครูอึ่งก็จะขึ้น star อีกสักประมาณสักสองสามคนเขาจะตามกันมาเนี่ย ผมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชัยภูมินะคุณกบนะยังไงคุณกบคงได้มาช่วยชัยภูมิแน่ๆนะครับฝากพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเรามีความเชื่อและศรัทธาผมมีความเชื่อว่าซิมปันสุขดีผมถึงทำได้นะครับผมมีความศรัทธานะครับในโครงการของซิมปันสุขผมจึงทำได้นะครับทุกคนถ้าเชื่อถ้าศรัทธา ทุกอย่างไปได้แน่นอนครับฝากพวกเราไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ยอดครับเพื่อนๆครับช่วยกดแปดแปดรัวๆนะครับให้ท่านกำนันชัยวัฒน์ด้วยครับที่มาแบ่งปันนะครับ Why I Join นะครับแล้วก็เหตุผลนะฮะทำไมจึงเลือกทำซิมปันสุขนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับกดแปดแปดให้ท่านกำนันชัยวัฒน์ด้วยโอเค อีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้เรียนเชิญนะฮะทางคุณหมอโรจน์นะครับคุณหมอภาสภาสพิรุณใช่ไหมฮะรบกวนคุณหมอภาสพิรุณช่วยคุณหมอโรจน์นะครับช่วยเปิดไมโครโฟนแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆหน่อยครับแนะนำหน่อยเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรมองเห็นอะไรในซิมปันสุขแล้วก็เห็นออกว่าตอนนี้ลุยพื้นที่อย่างอย่างหนักหน่วงเลยครับแล้วก็สร้างทีมนะฮะตอนนี้กำลังจะขึ้น star กันแล้วคุณหมอโรจน์สะดวกแบ่งปันไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
โรจน์สวัสดี
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อ่า คุณกบครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดี เอ๊ะรอคุณกบส่งลิงก์มานะครับ ก็เลย เอ๊ะไม่เห็นส่งพอดี น้ำมาเห็นเข้าไปดูในไลน์ อ่า เห็นกำนันโทรมาบอกว่าจะจะส่งมานะครับ ก็ ตัวนะครับ เมื่อกี้นั้นแนะนำตัวว่า ชื่อจริงชื่อชัยวัฒน์ชินรัตน์ผมก็ชื่อจริงพัฒน์วิรุณบำรุงผลนะครับ ผมก็มีชื่อเล่นเหมือนกันชื่อหมอโรจน์นะครับ อ่ากำนันก็มีชื่อเล่นว่ากำนัน อ่าผมอยู่อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับ ดินแดนเขตต่อเพชรบูรณ์ดินแดนขาน ดินแดนภูเขาล้อมรอบ เขตร้อยภาคเหนืออีสานกลาง
คุณ
นะครับ
คุณคุณหมอโรจน์ครับ
อ่า
คุณหมอโรจน์ครับสักครู่หนึ่งครับ
ครับผม
ว่ามันเอ่อลองลองปิดกล้องแล้วลองเปิดใหม่สิฮะรู้สึกว่าเน็ตมันค้างนะฮะกล้องมันค้าง ลองลองลองปิดกล้องดูแล้วก็ลองลองเปิดอ่าอ่าลองลองเปิดกล้องอีกทีนึงฮะมันมัน
เหรอครับ อ่าปิดปิดแล้วเปิดแล้วครับ เป็นไงฮะ
เอ่อภาพมันไม่ขึ้นนะฮะภาพมันไม่ขึ้น เหมือนกับว่าเป็นที่สัญญาณเน็ตนะครับ ถ้าอย่างนั้น เอ่อถ้าอย่างนั้นเอ่อเอ่อ เปิดภาพขึ้นไหมฮะ เปิดกล้องหรือยัง
เห็นผมเห็นแต่ภาพคุณกบ ผมก็ยังไม่เคยยังไม่เคยไลฟ์สดแบบนี้เห็นแต่คุณกบมันต้องเห็นเห็นใครขึ้นอยู่หน้าจอ
คือ
ตัวเองป่ะ
เอ่อใช่ครับใช่แต่ตอนนี้เนี่ยภาพมันไม่ขึ้นนะฮะภาพคุณหมอโรจน์อ่ะมันไม่ขึ้นอาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะครับไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยแบ่งเอ่อปิดกล้องก่อนก็ได้ครับพูดแบ่งปันเอ่อก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ภาพมันไม่ขึ้น เดี๋ยวผมขอแชร์
อ๋อครับครับ ก็ นะครับแนะนำตัวไปแล้วเนาะครับก็อยู่ที่อำเภอภักดีชุมพลพอดี ผู้เปิดโอกาสให้ได้รู้จักกับซิมปันสุขก็คือโค้ชอั๋น ชยานันท์นะครับโพธิสัยนะครับก็ รู้จักกันมานานแล้ว ก็อยู่ๆก็ก็โทรมา โทรมาคุยฟังคร่าวๆแล้วก็ส่งข้อมูล sales page มาให้ศึกษา เราก็เห็นเอ๊ะมัน เข้าท่า นะครับ ก็เลยตัดสินใจสมัคร ด้วยตัวเองเลยนั่งเลือกเบอร์ประมาณสามชั่วโมง นะครับอยากได้เบอร์มงคลห้าพันบาทอยู่แต่เรา ปัจจัยเราไม่พร้อม เอาพันนึงก่อนแต่ มันก็เลือกแล้วเลือกอีกนะครับเพราะ เพราะเขาเลือกไปไว้ในในแพ็กเกจห้าพันหมด คงไม่ปล่อยให้เหลือไว้ให้พวกเราเท่าไหร่หรอกนะครับก็ อ่าก็เลือกนานอยู่นะครับทีนี้ในส่วนตรงนี้ ก็คือ ในอดีตนะครับ ผมก็เคยทำเป็นดีลเลอร์ของอำเภอภักดีชุมพลที่เป็นอำเภอเล็กๆเทรวิทย์เอ็กเพรสนะครับลงทุนไปประมาณเกือบครึ่งครึ่งล้านนะครับ นะครับเพราะดีลเลอร์จังหวัดเขาก็ประมาณสิบล้าน อำเภอก็ประมาณนี้นะฮะ ต้องมีหน้าร้านมีทำเลต้องเอาคนไปอบรมนะครับไอเราก็คนจะค่อนข้าง สมัยเก่าหน่อยมันต้องเอาคนรุ่นใหม่ไปอบรมนะที่กรุงเทพด้วยสอง สองวันหรือสองครั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันเกือบยี่สิบปีแล้ว นะครับ แล้วก็ มามามาเพราะเพราะความ ถ่ายทอดเราฟังไม่ถนัด เราบอกว่า ได้ร้อยละหกบาทแล้วก็หูผึ่ง นะครับก็ไปชวนเพื่อนที่อำเภอข้างเคียงกัน เขาก็ได้ยินว่าร้อยละหกบาทเหมือนกันแต่ที่ไหนได้บิลละสามบาท สมัยก่อนจะมี เอ ไอ เอส จดทะเบียนแล้วก็บัตรเติมเงินแบบขูดนะครับเป็นบัตรเติมเงินแบบขูดเราต้องสต็อกบัตรมีเครื่องปริ้นมีอะไรแล้วก็ พอมาเปิดแล้ว อุ้ยมันบิลละหกบาท แล้วก็ต้อง ต้องส่งเข้าบริษัท ส่งไปที่ ดีลเลอร์จังหวัดทุกวันแต่ทีนี้เราเนี่ยอยู่อำเภอเล็กๆธนาคารก็ยังไม่มีมีธกสมีไปรษณีย์ ก็ไม่สะดวกในการโอน เขาก็บอกสองสามวันโอนทีนึงก็ได้ แล้วเราได้บิลละหกบาทสามวันบางทียังไม่ได้พอสิบบิลเลย ค่าโอนไปหมดแล้วเฮ้ยเราจะอยู่ได้ยังไง พอดีก็มามีเติมเงินออนไลน์จากมือถือได้ร้อยละสามบาทก็มาแย่งตลาดตรงนี้ไปเสร็จแล้วก็มีตู้เติมเงินมาอีกโอ้ยเราก็เลยต้องม้วนเสือครับตรงนั้นในส่วนตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็ ผ่านเครือข่ายมาก็เยอะ ทำไปทำไปก็ได้มาล้านหมดไปล้านสองอย่างเงี้ยได้มา แสนสองได้มาแสนหมดไปแสนสองแล้วมันจะเหลือได้ยังไงเคยทำธุรกิจส่วนตัวนะครับสาเหตุที่เขาเรียกหมอโรจน์ก็มาที่ภักดีชุมพลก็จะรู้จักหมดนะครับก็เปิดร้านขายยานะครับ เปิดร้านขายยาก็มีมีข้อจำกัดอีกให้ลูกหลานไปเรียนเภสัช ภายในแปดปี ไอ้ลูกเราก็ยังเล็กอยู่ก็ยังไม่ถึงหลานจะจบแล้วกำลังจะเรียน ป.ตรีจบม.หกเขาก็ไม่ชอบอีก นะครับเพราะเราก็ไม่ได้เป็นเภสัชต้องติดแอร์ต้องทำบัญชียานู่นนี่นั่น นะครับก็เลยเลิกขาย ก็ มาเปิดร้านขายส่งขายโชห่วยเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ก็สู้พิษเศรษฐกิจไม่ได้นะครับก็ก็ก็ต้องต้องเลิกล้มไป ทีนี้มาเจอโควิดยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย เราจะทำอะไรดีในเมื่อคุณอ่านบอกเปิดโอกาสให้แล้วอย่างเงี้ยเราก็อุ้ยมันศึกษาโอกาสเป็นไปได้แค่พันเดียวหน้าร้านไม่ต้องมี นะครับ สินค้าไม่ต้องสต็อกทำเลไม่ต้องมีทำคนเดียวก็ใช้ได้ sales page เราก็ไม่ต้องสร้างเอง นะครับบริษัทสร้างให้หมดเลย นะครับ ก็ โควิดตอนนี้ เราจะไปหาเขา เราก็ไม่รังเกียจเขาเราก็อยู่กับกับที่แต่เขานะอาจจะรังเกียจเราเพราะไม่รู้เราผ่านตรงไหนมามั่งมาบ้างเขาก็อาจจะปฏิเสธไม่อยากจะต้อนรับเราเต็มที่แต่ก็ยังมีการออฟไลน์เกิดขึ้น เพราะเราดูแล้ว ซิมปันสุขของเรามันระบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในในภาวะวิกฤตโควิดเราสามารถ นั่งส่ง sales page ส่งลิงก์ส่ง ลิงก์ขยายตลาดไปให้เขาได้ แต่ออฟไลน์ครั้งแรกหรือเปล่าของโค้ชอ่านไม่ทราบว่าน่าจะเป็นที่บ้านผมนะครับ เมื่อประมาณสองสามวันที่ผ่านมา ครั้งที่สองแล้วก็ไปที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ ครั้งที่สามเมื่อวานนี้นะครับ ที่อำเภอพักอำเภอซับใหญ่ นะครับ ก็ที่บำเหน็จนรงค์ก็ไปหาครูอึ่ง เมื่อวานนี้ทีมงานครูอึ่งก็มาที่ซับใหญ่ ก็จนถึงวันนี้ก็ จะแซง upline หมดแล้ว <laughs> จะขึ้น star แล้ว พวกเรายังเป็น basic กันอยู่เลยอ้าวไม่เป็นไรนะครับ ธุรกิจมันแซงกันได้อยู่ที่ความ ตั้งใจการทำเร็วทำช้า การทำต่อเนื่องนะครับ เพราะเรามันบาดเจ็บกันมาเยอะตอนนี้ บางครั้งที่เราเคยพาเขาชวนไปทำลงทุน ซื้อสินค้าอะไรมากกว่านี้ เขาก็ทำกับเราแต่เราพาเขาไม่ไปไม่สำเร็จ พอมาเจอของง่ายๆ ก็เหมือนมาพบ อะไรล่ะ ไม้งามยามขวานบินอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็พากันไม่ไม่ค่อยจะมีขนาดพันเดียวแล้วก็คิดแล้วคิดอีก นะครับ แต่เราก็อาศัย sale page ช่วย นะครับ ก็ แล้วก็มี ความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขบ้างนะครับ จากเมื่อก่อนเราก็ไม่เชื่อ เราใช้มายี่สิบกว่าปี ก็พอดีมีน้องเขาเป็นห่วง เอ๊ะเขามาดู เขารู้ว่าเราภาระหนี้สินเยอะทำธุรกิจก็คือล้มเลิกไปเยอะ ธุรกิจส่วนตัวก็ไปไม่รอด เขาก็เลยทักว่าเบอร์นี้ใช้มากี่ปีบอกยี่สิบกว่าปี ถึงว่า เป็นหนี้สินเนาะก็เลยส่งเบอร์มาให้เป็นเบอร์มงคล เราก็เลยค่อยๆศึกษา เอ๊ะมันมันจริงหรือหรือเปล่า ก็ก็มาศึกษาตรงนี้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวเพื่อนๆ พี่ๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็พี่พี่สาวที่นับถือกันอยู่กรุงเทพ เชิญเข้ามามีเวลาคุยแป๊บเดียวบอกเชิญเข้ากลุ่มหน่อย ก่อนเราจะเริ่มไลฟ์สดห้านาที ก็ตัดสินใจ เบอร์มงคลเบอร์ตองเลยตองห้าอยู่ท้าย แล้วก็มีอาจารย์อีทจากขอนแก่นนะครับ อ่าเมื่อสองสามวันก็ตองสอง นะครับ นะครับก็คืออ่า ผมเคยเคยเคยพูดมาตลอดนะ ไม่ว่าผมจะขายอาหารเสริมขาย อะไรก็ช่าง นะครับ เราจะต้องขายสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันคือปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ นะครับ เดี๋ยวขอพูดต่ออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะรบกวนเวลาอีกนิดนึง ปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ ถ้าเราขาดแล้วเราไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ก็คือ ที่เรารู้กันก็คืออาหาร ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งนุ่งห่มยารักษาโรค นะครับ ผมก็ได้เปิดปัจจัยสี่ทำธุรกิจคือยารักษาโรค แต่มันต้องมาลงทุนเพิ่มอีกเยอะ คือต้อง ต้องส่งลูกหลานเรียนเภสัชนะครับ เปิดขายอาหารก็ก็เยอะเดี๋ยวนี้ก็ใช้เงินเยอะ เอาแค่แฟรนไชส์สี่บะหมี่เกี๊ยวก็เยอะแล้วนะครับ อุปกรณ์สิ่งก่อสร้างวัสดุก่อสร้างคือที่อยู่อาศัย จะทำบ้านจัดสรรคอนโดทำบ้านอยู่อาศัยก็ต้องขายวัสดุก่อสร้างใช้คนงานเยอะ นะครับ มาเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มก็ตกรุ่นก็ขายไม่ได้ นะครับ นะครับ แต่ทำไม ธุรกิจเครือข่าย เขาทำไมไม่ขายอาหารปัจจัยสี่แต่หลายๆบริษัท นำปัจจัยที่หนึ่งอาหารกับกับยารักษาโรคเอามาทำเป็นอาหารเสริม เราก็พากันไปขายอาหารเสริม